สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่กับรถทัวร์ VIP หนังผีเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ จะเรียกว่ามีคนรอคอยไหมอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับยูทูบเบอร์ของพี่ๆหลายๆคนในเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารอคอยกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่ามีคนเข้าใจผิดคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นการร่วมทุนกันระหว่างยูทูบเบอร์กันเองมาแบบเฮ้ยมาร่วมทุนทำหนังไม่ใช่นะครับผมเรื่องนี้เนี่ยจัดทำโดยบริษัทอาริยาฟิล์มย้ำครับเรื่องนี้จัดทำโดยอาริยาฟิล์ม ที่เป็นผู้สร้างเดียวกับที่ทำหนังเรื่องเกมเส้นผีเอยหรือเรื่องล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปนะหน้าทองก็ทำนะครับผม เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดกันนะครับอาริยาฟิล์มเป็นผู้สร้างหนังเรื่องนี้นะครับผมไม่ได้แบบยูทูบเบอร์ร่วมทุนอะไรกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมก็ได้ติดตามข่าวมาเป็นระยะหนึ่งแล้วว่า เอ้ย เขาจะมีการทำหนังกัน และเอายูทูบเบอร์ดังๆ มาร่วมแสดงหนังและเป็นหนังผีด้วย และมันเกิดขึ้นอยู่ในบริเวณรถทัวร์อีกก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขาได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วโอ้ก็ปล่อยนานแล้วเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ดูตัวอย่างนี้มาดูพร้อมๆไปกับผมกันเลยครับ กับดูรถทัวร์ VIP เพลง
วันหยุดยาวนี้ฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนนะครับว่ามีการเดินทางกลับบ้านกันนะฮะ
เฮ้ยเสียงคุ้น
ไม่ก็แบบท่องเที่ยวกันใช่ไหมฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับกันเลยนะครับ
พี่เอกภานุ epictime
ทุกคนแน่นอนฮะมีผีและผมอยู่เป็นเพื่อนนะฮะโชคดีฮะผีไปส่งนะฮะ
พี่เนท
เหยียบตีนค่ะ แม่บอกว่าถ้าขึ้นรถช้าผีจะกินตับ
ทำไม เห็นไหมว่าทำอะไรอยู่
เหมือนตอนเปิดโลงศพย่าเลยอะเจ๊
บอกกี่รอบแล้วอย่าพูดอย่างนี้
อ๋อก็หนูกลัว
อาริยาฟิล์ม
มีความสุขในการเดินทางครั้งนี้นะครับ รับรองถึงจุดหมายปลายทางแน่นอน
เอา นั่งประจำที่เรียบร้อย รถจะออกแล้ว
บจงตายเหรอ
เอาหลวงพี่ ยิ่งมืดๆอยู่จะปิดทำไมเนี่ย
ทุกคน อะไร ไม่เห็นมีอะไร
โอ้โห
อะไรวะ ก็ต้องคาถาดิ เวียง เวียง เวียง
ป้ายหน้าอีกสองศพหน้า
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรถทัวร์ VIP ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเลยเนี่ยก็ เฮ้ยมาดูหนังตลกไงงั้นเลย <laughs> เหมือนดูหนังผีกับหนังตลกอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ยังไงก็ตามนะครับเฮ้ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวความสยองที่กำลังจะเกิดขึ้นในรถทัวร์คันเดียวเนี่ยจะเป็นอย่างไรและมันจะไปเกิดขึ้นอะไรบ้างและจะมีวิธีการเอาตัวรอดจากเหล่าผีวิญญาณร้ายนี้ได้อย่างไรนี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมแต่อาจจะมีติดนิดนึงเดี๋ยวหาว่าชมเดี๋ยวหาว่าอวยกันตัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โห มืดมาก มืดสุดๆมืดชิบหายเลย คือแบบโอ้โหผมต้องเพ่งตามากเลยอ่ะคือแบบ เอ๊ะฉากนี้ใครเล่นว่าฉากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นว่าแทบจะโอ้โหมืดแล้วมืดอีกนะครับผมจะเอามืดไปไหนก่อนนะครับ แต่สิ่งที่แน่ๆเลยเนี่ยการแสดงของแต่ละคนในเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมีบางคนที่แบบเฮ้ยยังเล่นดีใช้ได้เล่นก็ไม่ได้แย่เล่นก็ไม่ได้แข็งอะไรมากแต่ก็มีบางคนที่แบบเฮ้ยยังติด character ในความเป็นยูทูบเบอร์ของตัวเองอยู่ตัวพี่เน็ตที่คาดว่าน่าจะเป็นพระเอกนำของเรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าการแสดงก็ไม่ได้แย่นะครับผมพอใช้ได้ต้องเข้าใจก่อนว่าเพิ่งจะได้รับโอกาสดีๆมาเล่นหนังเรื่องแรกนะผมอันนี้พอได้ครับพอได้ส่วนพี่เอวาพี่มาริโอโจ๊กอันนี้สองคนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาผ่านการแสดงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมอันนี้ขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกันส่วนที่ผมจะพูดคนอื่นๆอย่างตัวพี่แจ็คแป๊บโฮ ลุงโทนี่สองคนนี้เนี่ย ก็เล่นได้ ทำให้ผมแบบขำดีนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยติดนิดเดียวเลยที่สุดเลยคือ ตัวลุงโทนี่กับพี่แจ็คแป๊บโฮแกยังติดในมาดของ character ยูทูบเบอร์ที่แบบกวนๆชอบ fight กับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะผมมันก็จะมีความแบบติด character ยูทูบเบอร์อาจจะไม่ค่อยได้แปลกใหม่อะไรมากมายนะครับผมอยู่แค่นั้นส่วนพี่แบงค์ปีกในเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็น character อะไรมากมายนะครับว่าบทบาทของพี่แบงค์ในเรื่องนี้เนี่ย จะมีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่องยังไง แต่ที่แน่ๆบทบาทเด่นๆน่าจะไปตกอยู่ที่ตัวพี่เน็ตพี่เอวารวมถึงบรรดาเหล่านักแสดงสมทบในเรื่องนี้ที่ต้องไปเจอกับผีนะครับผม ก็รอดูครับว่าเรื่องราว ของการ หนีเอาตัวรอดจากเหล่าผีร้ายในบนรถทัวร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีใครรอดกลับมาได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผมหนังจะเข้าฉาย 5 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction ตัวอย่างใหม่ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
พี่บ่าว พี่บ่าวทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ ก็ต้องคาถาดิ เวียง เวียง เวียง
ป้ายหน้าอีกสองศพไอ้หน้า